ว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นริดสีดวงทวารหรือเปล่า เบื้องต้นถ้าไม่ได้ตรวจสิ่งหนึ่งที่จะสังเกตได้ก็คือให้คุณสังเกตอุจจาระของคุณค่ะ เขาบอกว่าอุจจาระคือกระจกส่องสุขภาพเป็นเช่นนั้นจริงๆเลย เพราะว่าเราสามารถที่จะดูได้นะคะว่า อุจจาระของเราสีนี้เป็นอะไร สีเขียวเป็นยังไงสีดำเป็นยังไงสีแดงเป็นยังไงสีน้ำตาลเป็นยังไงสีเหลืองเป็นยังไง เขาจะบอกโรคได้เบื้องต้น อย่างน้อยที่สุดก็เป็นแนวทางให้คุณได้สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ถูกต้อง ดังนั้นหลังจากที่เราถ่ายแล้วหันกลับไปมองเขานิดหนึ่งเพื่อที่จะสังเกตว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติหรือไม่ ถ้าคุณเห็นว่ามันมีความผิดปกติคุณก็จะได้ดูแล ส่วนหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาริดสีดวงทวารวิธีสังเกตก็คือเราจะสังเกตได้ว่าอุจจาระเนี่ยค่ะจากเดิมที่เคยมันออกมาเป็นลำกลมๆนะคะมันอาจจะลดขนาดลงอันนั้นมันมันก็แน่นอนสำหรับบางคนที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นช่อง ลำไส้จะเล็กลงมันก็จะทำให้ขนาดของอุจจาระเนี่ยถูกบีบให้เล็กลงแต่ในขณะเดียวกันถ้ามีปัญหาริดสีดวงทวารเนี่ยมันจะเหมือนกับมีเนื้องอกติ่งออกมาอยู่ภายในบริเวณลำไส้มันก็จะขัดขวางการขับถ่ายออกมาคือแทนที่จะตรงออกมาเลยแบบนี้มันก็ไม่แล้วค่ะมันจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงเพื่อที่จะออกมาให้ได้ดังนั้นค่ะเวลาที่ถ่ายออกมาเนี่ยเราอาจจะพบว่าหนึ่งก็คืออาจจะออกมาแต่น้ำคือออกเป็นสารเหลวไว้ และสองก็คือลักษณะของอุจจาระจะ ค่อนข้างที่จะแบนคือไม่กลมไม่ถึงขนาดว่าจะต้องแบนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่แต่หมายความว่ามันมีลักษณะรีบแบนนั่นหมายความว่าเขาจะต้องรีดตัวออกมานี่คือสัญญาณของปัญหาริดสีดวงทวาร และถ้านะคะคุณมีอาการแบบนี้ก็แนะนำว่าคุณควรที่จะดูแลแล้วก็แก้ไขที่ต้นเหตุว่าต้นเหตุในการเกิดริดสีดวงทวารคืออะไรแล้วก็แก้ที่ต้นเหตุนั้น นอกจากนั้นก็คงจะต้องรู้อีกว่าแล้วใครบ้างล่ะที่มักจะมีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวาร เบื้องต้นค่ะวัยทำงานเป็นกันมากเลย ที่เป็นกันมากเพราะอะไรคะเพราะว่ากินล่วงผิดเวลานอนล่วงผิดเวลากินอาหารส่วนใหญ่คือจะรีบๆกิน เวลาพักก็ชั่วโมงหนึ่ง ก่อนที่จะได้พักก็ได้คุยงานจนกระทั่งเวลาในการกินอาหารเนี่ยมันเหลือน้อยลงและในขณะเดียวกันนะคะด้วย รูปแบบในการใช้ชีวิตก็คือเรามีเพื่อนฝูงเยอะกินไปคุยไปอันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้การกินอาหารเนี่ยมันมีเวลาในการกินเนี่ยน้อยลงเมื่อน้อยลงเราก็ต้องรีบกินมากขึ้น ทำให้การเคี้ยวเคี้ยวได้ไม่ดี นอกจากนั้นยังมีอีกค่ะก็คือการเคี้ยวหมากฝรั่ง ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ การเคี้ยวหมากฝรั่งค่ะมันทำให้เกิดลมขึ้นในช่องปากนะคะแล้วก็ลมไปที่ท้องได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือการดูดน้ำด้วยหลอดนะคะที่ทำให้มีลมในช่องท้องเยอะแล้วก็ท้องอืดแน่นในช่องท้องได้นะคะในขณะเดียวกันก็จะทำให้มีปัญหากับระบบขับถ่ายเพราะว่าระบบการย่อยมันทำงานได้ไม่เต็มที่ ผู้ที่จะมีปัญหาริดสีดวงทวารอีกส่วนหนึ่งก็คือหญิงมีครรภ์ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าการขยายตัวของมดลูกเนี่ยค่ะจะไปกดทับการไหลเวียนโลหิตจึงทำให้การเดินของลมเนี่ยมันเคลื่อนได้ไม่ดีแล้วก็ระบบขับถ่ายก็มีปัญหาไปด้วย ดังนั้นค่ะเมื่อเราทราบถึงต้นเหตุ ทราบถึงปัจจัยการก่อโรคแล้วก็แค่หลีกเลี่ยงในสิ่งที่ทำให้เกิดโรค สำหรับการดูแลปัญหาริดสีดวงทวารถ้าท่านใดกำลังมีปัญหาอยู่แล้วอยากที่จะดูแลแก้ไขด้วยธรรมชาติบำบัดก็สามารถติดต่อนัดหมายเวลากันแล้วก็พูดคุยกันได้ก่อนที่คุณจะไปหาซื้อ ผลิตภัณฑ์ใดๆมาใช้ซึ่งแน่นอนนะคะว่าอาการแต่ละท่านก็จะแตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่จะใช้ได้เหมือนกันก็คือเรื่องของโภชนะบำบัดสามารถที่จะใช้ได้กับทุกอายุ ทุกกลุ่มวัยทุกเพศนะคะ หายค่ะริดสีดวงทวารเป็นโรคที่เป็นได้แล้วก็หายได้จริง ถ้าคิดว่าคลิปนี้ถูกใจใช่เลยแล้วมีประโยชน์อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อที่ว่าเพื่อนของคุณก็จะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์แล้วก็เมื่อกดติดตามค่ะเราก็จะได้มาพบกันอีก อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดี